สบายดีครับตลาดนัดบ้านหันอำเภอเมืองมหาสารคาม วันนี้เครื่องล้วนครับฝนตก <laughs> เอาชมไปเรื่อยครับ ล้วนก็ทำเหมือนแค่ล้วนนี่ละ สวัสดีครับอา
สวัสดีครับป๋า
แม่ลูก
แม่ลูกครับ
อยากได้เท่าไหร่
จะได้39ครับ
39,000 บาทลูกแม่ให้ลูกผู้
แม่ลูกแม่
แม่ลูกว่าได้7 เดือนแล้วนี่
4-5 เดือนนี่แหละป๋า
39,000แม่สูง103ไป
3ครับ3อย่าง
ต่อรองได้
ก็ลองได้ครับ
เอาฝากเบอร์โทรอ่ะ
093
093
9723
9723
988
ยังก่อน
988
988ห้อยยัง
ตามบุคลิกภาพครับ
ตามบุก จากไสอ่ะ
จากจตุครับ
เอามันหมานครับขอบคุณครับ
ครับผม
สบายดี แม่ลูก
ครับ
ลูกยัง
ลูกแม่ครับ
ลูกแม่
ลูกบ้านครับ
ลูกบ้านบ้าน แม่ท้องว่างอยู่แล้วลูกน้อยๆอยู่นี่ สูง103เท่าไหร่อ่ะ
ประมาณ133 34นี่แหละครับ
เปิดไว้เท่าไหร่นี่
ผมห้องไป52,000
52,000ลูกกับลูกแม่ครับ52,000รับประกันตำหนิทุกอย่าง
แม่น
อัตลักษณ์ได้ตาแก้มแก้มจ้ำ
ได้อยู่ครับ
หน้าตา
ตามเห็นนี่แหละครับ
ตามเห็นเบิ่งเอาเนี่ย ฝนตก
สีดำเข้ม
ฝนตกมันมักก็ดอกกล้วยงัวจะบ่มักหดอ้อยอแงแงอยู่ เอาไผมักน้ำป่าเบอร์โทรอ่ะ
095
095
234
234
3499
3499
ห้อยผู้มีครับ
ห้อยภูมิจาก
โกสุมพิสัย
เอารับส่งแกโลลูก
มันไม่ได้รับส่งหรอกครับรถมันบ่ดีครับ
เอา รถบ่ดีเอามันมาดง
ครับ
ไปช่องเสือเลยครับ
อยู่ข้างหลังเสียครับ
โอ้ครูมวลชน
ครับ
สเตชั่น
<laughs> สวัสดีครับคุณอา
สวัสดีครับผม
แม่สาว
ตัวผู้ครับ
ตัวผู้โอ้ลูกไผ่นี่
ลูกกล้วยหนองบัว
เขาเปิดกวางดีนา รอ สูงร้อยเท่าไรอ่ะ
133ครับ
อยากได้จักบาท
เปิดไว้49,000
49,000 บาท
รวมส่งที่เคยสัน
พี่ถวยสัน สูง130เท่าไหร่บุญ
39ครับโอ้ 30 บาท30
ครับ
32 33เนี่ยครับ
เปิดไว้เท่าไหร่กันบ้างหัน
49,000ครับ
49,000ต่อรองได้ น้ำขิงน้ำตวง อาดลาดอยู่ครับแข้งขาก็ได้อยู่เล็บก็งาม อัตลักษณ์ได้ตาเตียมแก้มจำ รอน้ำ
ประมาณ10 34 เดือนประมาณเนี้ย4 เดือน
พ่อได้ก่อน
ลูก กล้วยครับ
ลูกกล้วย ลูก ครับ เอาฝากเบอร์โทรอาฮะพี่น้องจะได้นำ
098
098
941
941
4824
4824เอามันมาได้อาได้ขอบคุณครับ กำลังต่อรองกันว่านี่
ครับกำลังออกครับ
แม่ลูกขึ้นแม่เดียวเดิน
แม่ลูกผมแม่ครับลูก
นั่นน่ะ
นั่นไปฮะโอ้ยฉลาดพูดไปน้ำเพิ่นอีกแล้ว
ตัวน้อยตัวใหญ่
ตัวน้อยครับตัวเมีย
กลับมาแม่ลูกเอ้ยหาเงินหาคำ
ผมได้แก้
อยากได้เจ้าบ่าวกับต่อกันอยู่เลย
ผมมา32,000คมนี่
32,000ลูกแม่บ่
เนี่ยครับ
32,000 บาทสูง103ไป
ประมาณ126
ครับผม ประกันตำนี้ทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มาไปลูกมาหน่ะมาลูกมา นี่ไปใส่แม่มันอยู่เนี่ย กลับมาแล้ว
โอ้จะค่อยเขียนแล้วตลาดว่าขัดเกียนมา
พูด ขนาดน้อยๆนี่ เมืองหน้าตา ตาเตรียมแก้มจำออกข้อ สุดยอดแล้วดิ ต่อรองไหนเนาะอ่ะเนาะฝากเบอร์โทรครับฝากเบอร์โทร
093
093
549
549
9350
9350จากไหนครับ
จากร้อยเอ็ดครับ
เอาบันหวานครับขอบคุณครับ หวัดดีอ่ะ ใหญ่ๆหนาๆผสมไป
แม่ท้องครับ
จักเดือนละอ่ะ
7 เดือนครับ
พ่อไหน
เพิ่นว่าพอเก้าเจริญนะครับวันนี้ใบ
สูงกว่าเท่าไดอ่ะ
ว่า37ครับ
ประกันทองรับประกันทองแล้วเนาะ
การท้อง
ตรวจแล้ว อ้างดีอยู่ครับอ้างดีอยู่ เปิดไว้เท่าไรลูกไส้
49,000
49,000 บาท
หน้าตาดี
หน้าตาดีตาเตี้ยมแก้มจ้ำ อัตลักษณ์ใส่ได้บักเผากันไงอ่องข้อก็ดี อ่ะส่งมาครับ ต่อรองได้
ครับ
รับส่งจากโล
100 โลครับ
เอาฝากเบอร์โทรเสีย
091
091
720
720
6845
6845ห้อยยัง
เปียวครับ
ห้อยเปียวจาก
จตุรพัฒน์พิมาน
จัดตุลพันธ์มันหมาได้อาเด้อขอบคุณครับ มันคือยืนหนาวทั้งงวดทั้งควายทั้งคนเนี่ยเอาเท่าไรอานี่ เอาเท่าไรนี่เท่าหา หวัดดีเสียหมู ขัดถือกระซื้อเลยทีละ ไทยไปนี่ กำลังไทยน่ะบอกกับเจ้าอยู่เนี่ย เสียหมูเปิด250,000บริษัทเนี่ย เจ้าเศร้าหาได้ซื้อแค่ไหน25,000ครับ